Hey, Ranger leaders, welcome to
สวัสดีผู้นำทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของลูกเสือคริสเตียนจากสตูดิโอเชียงใหม่ประเทศไทย และวันนี้ผมมีวิดีโอพิเศษที่เน้นสำหรับผู้บัญชาการ แต่ก็ยินดีถ้าหากผู้นำคนอื่นๆจะมาดูด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะพูดถึงหลักการต่างๆ ที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณอยากเป็นผู้บัญชาการที่ดี ถ้าหากคุณอยากเป็นผู้นำที่มีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง และถ้าหากคุณอยากเป็นผู้บัญชาการที่สำเร็จในการนำกลุ่ม Outpost ของเรา และเป็นกลุ่มผู้นำที่สร้างอาณาจักรของพระเจ้าได้ดี ดังนั้นถ้าหากคุณสนใจและคุณเป็นผู้นำทีม คุณก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับ เพราะถ้าคุณสามารถนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในทีมของคุณได้ แต่หัวข้อหลักของวิดีโอนี้จะเน้นไปที่ผู้บัญชาการนะครับ ดังนั้นอย่าเข้าใจผมผิดนะครับ เรามาเริ่มต้นวิดีโอกันเลยหลังจาก intro ครับ
For our In this video, I will divide again into two different videos. There is part one and there.
ผมได้แบ่งวิดีโอนี้ออกเป็น2ส่วนนะครับ ออกเป็น2วิดีโอที่แตกต่างกัน ก็คือส่วนที่1และส่วนที่2 ในส่วนแรกเราจะเน้นไปที่ตัวคุณในฐานะผู้บัญชาการเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคุณ และในส่วนที่2เราจะพูดถึงคุณในฐานะผู้บัญชาการว่า จะสร้างทีมผู้นำของคุณได้อย่างไร ดังนั้นในวิดีโอที่2ผมจะพูดถึงทีมผู้นำที่คุณกำลังนำอยู่ ไม่ใช่ทีมเด็กแรงเจอร์ แต่จะเน้นไปที่
One for your life.
ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกสำหรับชีวิตของคุณ ข้อแรกก็คือเราควรต้องมุ่งความสำคัญไปที่พระเจ้าอันดับแรกก่อนเสมอ มันสำคัญมากเพราะถ้า เราต้องการเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง เราต้องมุ่งมั่นไปที่พระประสงค์ของพระเจ้า และนี่ไม่ใช่เป็นที่เรื่องง่ายเสมอไป เพราะมนุษย์เรามีความคิดของตัวเอง และบางครั้งเราก็มีความต้องการของตัวเองด้วย ซึ่งมันสำคัญที่เราจะต้องถามพระเจ้าว่า พระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์คืออะไร เพราะนี่คือสิ่งที่พระเยซูสอนให้เราขอพระประสงค์ของพระเจ้า และทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่ใช่ทำตามความต้องการของตัวเราเอง และต้องบอกตามตรงว่าบางครั้งเราต้องการ ความต้องการของเราไม่ได้ตรงกับพระประสงค์ของพระเจ้า ตัวอย่างพระคัมภีร์ที่เรารู้จักกันดีก็คือในเรื่องของโยนา เขาไม่อยากไปที่เมืองนีนาเว แต่พระประสงค์ของพระเจ้าให้เขาไปที่เมืองนีนาเว เขากลับไปในทิศทางตรงกันข้าม และเราต้องทำความเข้าใจว่าไม่เสมอไปที่พระประสงค์ของพระเจ้าแต่กับจะตรงกับสิ่งที่เราต้องการ บางครั้งเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าและพูดว่าพระเจ้านี่คือพระประสงค์ของพระองค์ฉันจะทำตามนั้น ดังนั้นให้เราเอาความต้องการของตัวเองมาฝากไว้ในการทรงนำของพระเจ้าและพูดว่าพระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์จะต้องสำเร็จ นี่คือหลักการข้อแรกที่ผมอยากจะสอนคุณเกี่ยวกับการทำให้
As leader, we need to
ข้อที่2คือในฐานะผู้นำเราต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ผมได้จัดการเวิร์กช็อปสำหรับทีมเพื่อพูดถึงการสร้างวิสัยทัศน์ของทีม และนี่คือสิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือพระเจ้ากำลังพูดกับผู้นำว่าพระเจ้าจะให้วิสัยทัศน์กับผู้นำ คือการแสดงให้เราเห็นทิศทางและสำหรับเราแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือนำวิสัยทัศน์นี้ไปสู่ทีมและให้พวกเขามีส่วนร่วม เพื่อที่พวกเขาจะได้สร้างวิสัยทัศน์ของเราให้แข็งแกร่งและใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากที่เกิดขึ้นจริง
Bigger. So
และให้ผมยกตัวอย่างหนึ่งที่ผมทำกับผู้นำแรงเจอร์ของผม ครั้งหนึ่งเรามีการรวมตัวกันในต้นปี และผมได้ถามผู้นำแต่ละคนว่า ปีนี้คุณต้องการเพิ่มสมาชิกในทีมอีกกี่คน ทุกคนก็เขียนรายชื่อออกมา บางคนบอกว่าจะเพิ่ม2คน บางคนบอกว่าเพิ่ม3คน บางคนบอกว่า5คน บางคนบอก8คน และสุดท้ายผมก็คำนวณทั้งหมดรวมกัน แล้วรู้ไหมครับว่าอะไรที่ทำให้ผมประหลาดใจ ตัวเลขที่ผมมีในใจคือเท่าไหร่ ถ้าผมสามารถเพิ่มเด็กใน Outpost ของผมได้30คนในปีนี้ก็จะดีใจมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเลขวิสัยทัศน์จากผู้นำทั้งหมดรวมตัวกันนั้น สูงกว่าที่ผมคิดไว้เป็นอย่างมาก วิสัยทัศน์ของผมคืออยากให้ Outpost ของเราใหญ่ขึ้น และจากนั้นผมก็พาพวกเขาเข้าไปในกระบวนการ และบอกว่าทุกคนควรคิดอยากเพิ่มเด็กใหม่ในทีมของคุณกี่คน ผลลัพธ์ที่ได้นั้นมันน่าทึ่งมาก เพราะในที่สุดวิสัยทัศน์ที่ได้จากทีมทั้งหมดมันใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้จริงๆครับ
And the result was amazing because in the end, the vision was even bigger than that what I had. Okay, let's have a look into the third part. And this
ต่อไปเรามาดูส่วนที่3กันต่อนะครับ สิ่งนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เราควรมีใจของผู้รับใช้เสมอในตัวเรา ดังนั้นเมื่อเรารับใช้ผู้คน หรือเมื่อเรารับใช้พระเจ้า เราควรทำสิ่งเหล่านี้จากแรงจูงใจที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่เพื่อบอกว่า เอาละ เราจะสร้างอาณาจักรของเราเอง เราจะมี outpost ที่ใหญ่ที่สุดในเขตนี้ หรือเราอยากจะมี outpost ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศของเรา หรืออะไรก็ตาม
So
มันมีแรงจูงใจมากมายที่เราต้องระมัดระวังจริงๆ เพราะบางครั้งมารซาตานอาจจะบอกเรา และมันก็อยากจะพาเราไป จากสิ่งที่เราทำจากพระเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิด และเราต้องระวัง ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไร เราต้องถามตัวเองอยู่เสมอว่าอะไรคือแรงจูงใจหลักของเรา เรากำลังติดตามอะไรอยู่ ทำไมเราถึงทำแบบนี้ ทำไมเราถึงทำสิ่งนั้น ดังนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากว่าเมื่อเรารับใช้เราควรรับใช้จากท่าทีที่ถูกต้อง เราทำสิ่งนี้เพื่อรับใช้พระเจ้าและอาณาจักรของพระองค์ ไม่ใช่เพื่อความอวดดีของตัวเอง
Ego. Point number 4 is we shall have clear
ข้อที่ 4 ก็คือ
live.
เราควรที่จะมีค่านิยมที่ชัดเจน เราต้องใช้ชีวิตตามค่านิยมเหล่านั้นด้วย ดังนั้นถ้าหากคุณในฐานะผู้นำมีค่านิยมของคุณเอง คุณต้องสื่อสารมันซ้ำๆบ่อยๆ เช่นค่านิยมหนึ่งอาจจะเป็นเราต้องการที่จะพาคนใหม่ เด็กๆที่ยังไม่ได้รับความรอดเข้ามาในเอาท์โพสต์ของเรา ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจของคุณอย่างแรงกล้า และคุณพูดออกไปว่าเราต้องออกไป เราต้องเข้าไปถึงเด็กเหล่านั้น และนี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องพูดและอธิบายไปเรื่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าผู้คนจะเข้าใจจริงๆ และพวกเขารู้ว่าในฐานะผู้เลี้ยงดูของพวกเขา นี่คือค่านิยมของคุณ สิ่งนี้สำคัญสำหรับคุณ ดังนั้นมันจะง่ายมากขึ้นสำหรับผู้นำที่สามารถดูแลและทำตามคุณได้ เพราะว่าพวกเขาเข้าใจแล้วว่าใจของคุณคืออะไร วิสัยทัศน์ของคุณคืออะไร ค่านิยมของคุณคืออะไร และรวมถึงกฎเกณฑ์ของคุณด้วย ดังนั้นเราจึงไม่ควรเหน็ดเหนื่อยกับการสื่อสารสิ่งที่อยู่ในใจของเรา และเราไม่ควรมีทัศนคติว่าคนรู้จักฉันแล้ว และพวกเขาควรรู้ว่าอะไรอยู่ในใจของฉัน เพราะบางคนสามารถอ่านใจคนได้ แต่ให้ผมชัดเจนไว้ว่ายังมีบางคนที่พวกเขาไม่สามารถรู้ว่ามีอะไรอยู่ในความคิดและในใจของคุณ ดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าในฐานะผู้นำเราควรสื่อสารสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอซ้ำแล้วซ้ำเล่า
Here we go with point number 5.
โอเค ต่อไปเรามาดูข้อที่ 5 กันนะครับ ก็คือเราควรมีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่แข็งแกร่ง ถ้าผู้นำอ่อนแอ เขาจะไม่สามารถสร้างผู้นำที่แข็งแกร่งได้ แต่ถ้าหากเรามีผู้นำที่แข็งแกร่ง เราก็สามารถสร้างผู้นำที่แข็งแกร่งจากพวกเขาได้ ดังนั้นเราต้องดูแลชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราอย่างดี บางครั้งเราอาจจะหลงไปกับภารกิจและสิ่งต่างๆ จนทำให้เราหลงลืมการดูแลชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา แต่สิ่งนี้สำคัญมาก ดังนั้นชีวิตการอธิษฐานของคุณก็สำคัญ การศึกษาพระคัมภีร์ และเวลาที่คุณใช้กับพระเจ้าในเวลาเป็นการส่วนตัวก็สำคัญมาก และการมีเวลาที่จะฟังเสียงของพระเจ้าก็สำคัญยิ่ง เราต้องการเวลานี้เพื่อให้พระเจ้าสามารถพูดกับเรา เพื่อที่เขาจะได้แบ่งปันความคิดใหม่ๆ วิสัยทัศน์ใหม่ๆ และทุกสิ่งที่เขามีสำหรับเรา ดังนั้นให้เรารักษาใจนี้ไว้ในการสร้างตัวเราให้แข็งแกร่ง ผมอยากจะหนุนใจคุณว่าในฐานะผู้บัญชาการ เราควรไปเยี่ยมชมการประชุมคริสตจักรหรือสัมมนาสักครั้งหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปี ใช้เวลาออกไปที่ไหนสักแห่งที่คุณจะได้ศึกษาพระคัมภีร์อีกครั้ง ได้รับกำลังใจ ได้รับข้อมูลใหม่ๆจากภายนอก และมันไม่จำเป็นต้องเป็นงานสัมมนาหรือที่เกี่ยวข้องกับลูกเสือคริสเตียนเท่านั้น อาจจะเป็นหัวข้อทางฝ่ายจิตวิญญาณที่ท้าทายคุณให้พาคุณที่จะเติบโตในด้านฝ่ายจิตวิญญาณมากขึ้น
Be just a spiritual topic, what will challenge you, what will bring you spiritually to the front. Here comes topic number 6, and this is all about
ในข้อที่ 6 และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับความหลงใหล ถ้าคุณไม่มีความหลงใหล คุณจะจุดไฟให้คนอื่นได้อย่างไร ถ้าคุณเองกำลังไม่ลุกไหม้ ดังนั้นคุณต้องมีไฟในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะต้องตั้งผู้นำของคุณให้ลุกเป็นไฟ และนี่คือสิ่งที่เราต้องการ ทำให้มีตัวเองมีไฟที่เต็มเปี่ยม มีความหลงใหลในสิ่งที่คุณทำ และพยายามนำความหลงใหลนี้ไปในทีมของคุณ และนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังและหวังว่าสิ่งนี้จะกระตุ้นให้คุณเป็นผู้นำผู้บัญชาการที่เต็มไปด้วยไฟ
to take you a little bit down, because sometimes
เรามาดูข้อที่ 7 กันนะครับ ก็คือการลดลงบ้าง เพราะบางครั้งผมชอบเห็นสิ่งต่างๆที่เติบโตใหญ่โตและเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความใหญ่และความเร็ว แต่มันเป็นเกี่ยวกับความแข็งแกร่งและการมีประสิทธิภาพ ดังนั้นศิษยาของผมที่สิงคโปร์อาจารย์ฮาวเคยพูดว่าเราต้องการสร้างคริสตจักรที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่คริสตจักรที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นคริสตจักรที่แข็งแกร่ง และนี่คือสิ่งที่กระตุ้นให้ผมพูดว่าใช่ผมต้องคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ผมทำเช่นกัน แน่นอนว่ามันมีกำลังใจมากที่ได้เห็นสิ่งต่างๆเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เราต้องการก็คืองานที่มีประสิทธิภาพ เราต้องการเอาท์โพสต์ที่มีประสิทธิภาพ เราต้องการทีมลูกเสือที่มีประสิทธิภาพ และเราต้องการคริสตจักรที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ดังนั้นให้เรามุ่งเน้นไปที่สิ่งนี้ และให้เรามีความสมดุลมากขึ้นในฐานะผู้นำ สิ่งที่ผมหมายถึงคือให้มองดูโปรแกรมของคุณว่า และคิดว่าจากโปรแกรมทั้งหมดเหล่านี้มีกี่โปรแกรมที่มุ่งเน้นการออกไปสู่การหาผู้คนใหม่ นี่คือส่วนหนึ่งที่เรามักจะมีความต้องการเข้าถึงเด็กๆใหม่ๆ แต่แล้วให้มองดูด้วยว่ามีโปรแกรมไหนบ้างที่มุ่งเน้นการสร้างคนให้แข็งแกร่งขึ้น
Focus there.
ดังนั้นมันจะต้องมีความสมดุล ถ้ามันไม่สมดุล ผมแนะนำให้คุณทำให้มันมีความสมดุล เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำเช่นนั้น คุณกำลังสร้างตึกสูงๆ แต่โครงสร้างอาจจะไม่แข็งแรงพอที่จะสามารถพังลงได้ทุกเมื่อ ดังนั้นให้เราสร้างสิ่งที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ และจากนั้นมันจะสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน
Build something up, what is strong, what is healthy, and then it also can grow bigger.
Hey leaders, we are almost in the end. It is topic number 8.
เราใกล้จะถึงหัวข้อสุดท้ายของวิดีโอนี้กันแล้วนะครับ ก็คือข้อที่ 8 เราควรมีทัศนคติที่ถูกต้องเมื่อเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทาย ผมเป็นคนที่ไม่ชอบคำว่าปัญหา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครสักคนบอกว่าฉันมีปัญหา ผมจะบอกว่าผมไม่ชอบปัญหา แต่ผมชอบความท้าทาย เพราะความท้าทายคือสิ่งที่ทำให้เราก้าวหน้า ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และนำเราไปข้างหน้า ปัญหาฟังดูค่อนข้างที่จะลบๆ และบางครั้งผมก็ทำให้เป็นเรื่องตลก และบอกว่า โอเค อธิบายปัญหาของคุณให้เหมือนกับเป็นความท้าทายดีๆ สักข้อให้ผมได้ไหม ซึ่งมันฟังดูดีขึ้นหน่อย และนี่คือสิ่งที่เราควรมีในทัศนคติของเรา ถ้าคุณอยากเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง อย่ามองเพียงแค่ปัญหาหรือสถานการณ์ว่าเป็นปัญหา ตัวอย่างเช่น ผู้นำของคุณมีจำนวนน้อย แต่มีเด็กเยอะ ขอบคุณพระเจ้า แต่ผู้นำน้อยสถานการณ์นั้นชัดเจน แต่คุณสามารถมองมันว่าเป็นปัญหา หรือคุณอาจจะมองว่าเรามีความท้าทาย เรามีความคิดว่าจะต้องสร้างผู้นำใหม่ได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราต้องมีในใจ เราจะมองสิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายและเผชิญหน้ากับมันด้วยทัศนคติที่ถูกต้อง ดังนั้นให้เรามองความท้าทายเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันทำให้เราก้าวหน้าและนำเราใกล้ชิดกันมากขึ้น
Right attitude when it comes to these things. So let us take challenges as something what is positive, because we will grow and we will come closer to God with that. Okay, with that, here comes point number 9. Let there be one
ในข้อที่ 9 ก็คือให้มีคนหนึ่งที่สามารถพูดในชีวิตของคุณได้ บางทีคุณคือศิษยาภิบาลในคริสตจักร หรือบางทีคุณอาจจะเป็นผู้นำที่สูงสุดในคริสตจักร แต่มันก็ยังสำคัญที่เราจะต้องมีคนที่สามารถพูดในชีวิตของเรา ที่จะให้คำแนะนำกับเรา ผมชอบเรื่องราวของโมเสส เพราะเขาเป็นคนที่พิเศษจริงๆ เขาสามารถเห็นพระสิริของพระเจ้าและยืนอยู่ตรงนั้นที่จะพูดสื่อสารกับพระเจ้าได้โดยตรง รวมถึงเขายังได้รับพระบัญญัติ10ประการจากพระเจ้า และคนอิสราเอลทั้งหมดบอกว่า โมเสสคุณไปคุยกับพระเจ้าเถอะ เราไม่อยากพูดคุยกับพระเจ้า เขาพิเศษมาก แต่ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อพ่อของโมเสสสังเกตเห็นการทำงานของเขาแล้ว และให้คำแนะนำของเขา บอกว่าโมเสส สิ่งที่คุณทำนั้นไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะ มันดีมากที่จะมีคนที่จะสามารถพูดในชีวิตของเขาได้ เช่นเดียวกับชีวิตของโมเสส ที่พ่อเขยของเขาสามารถพูดและแนะนำเกี่ยวกับในชีวิตของเขาได้ เพราะฉะนั้นเราในฐานะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะอะไร อยู่ในระดับใดในด้านของจิตวิญญาณ ไม่ว่าคุณจะมีหน้าที่ที่สำคัญอะไรในคริสตจักร แต่มันสำคัญมากที่เราจะยอมให้มีคนหนึ่งที่เขาเข้ามาพูดในชีวิตของเรา ที่เราจะสามารถรับคำแนะนำจากเขาได้ หรือว่า คำแนะนำของเขาจะช่วยให้เราเติบโตขึ้นได้ และนี่ก็คือลักษณะหนึ่งของหลักการในพระคัมภีร์ที่เราบอกว่า พระเจ้าว่าเรายินดีที่จะให้คนอื่นใช้ประโยชน์จากเรา และแบ่งปันในสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรา
So once we have that, this will help us. And this is a biblical principle where we also say, God, we want to also be open that you use other people also to share to us. So let's have a look into the last point, and this is a good communication. So yeah, about communication, wow, we
หลักการข้อสุดท้ายก็คือหลักการข้อที่ 10 คือการสื่อสารที่ดี เกี่ยวกับการสื่อสารเราสามารถทำเป็นวิดีโอได้หลายตอนเลยครับ แต่ผมอยากให้มันสั้นและอยากจะเน้น 3 เรื่องที่สำคัญ ประการแรกก็คือเมื่อเราสื่อสารเราต้องสื่อสารให้ชัดเจน คุณรู้ไหม ผู้นำไม่สามารถอ่านสิ่งที่อยู่ในใจของคุณได้ และพวกเขาก็ไม่สามารถมองเห็นวิสัยทัศน์หรือค่านิยม หรือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณในฐานะผู้นำได้ ดังนั้นเราต้องสื่อสารให้ชัดเจน บอกให้คนเข้าใจว่าเราคิดอย่างไร เราต้องการอะไร และบอกให้ชัดเจนเพื่อให้ทุกคนที่จะได้อยู่ในแนวทางเดียวกัน สิ่งที่สองก็คือเมื่อเราสื่อสาร เราควรทำให้มันทันเวลา อย่าเป็นผู้นำที่พูดในนาทีสุดท้าย แต่เราควรสื่อสารให้ทันเวลา เพื่อให้ทุกคนมีเวลาพร้อมที่จะเตรียมตัว และสามารถทำทุกอย่างสำเร็จได้ ตัวอย่างเช่นทำตารางกิจกรรมทั้งปี ซึ่งรวมถึงกิจกรรมใหญ่ๆต่างค่ายต่างๆ กิจกรรมการเดินป่า วันของการทำกิจกรรม เพื่อให้ผู้นำสามารถบล็อกเวลาและเตรียมตัวล่วงหน้า จากนั้นให้เริ่มสื่อสารกิจกรรมประจำไตรมาสให้ทันเวลาเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าภายใน 2 สัปดาห์นี้จะมีกิจกรรมคริสตจักร 4 สัปดาห์จะมีการฝึกอบรม หรือ 3 เดือนข้างหน้าจะมีกิจกรรมใดๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถเตรียมตัวล่วงหน้าและสามารถเข้าร่วมกิจกรรมด้วยกันและทำด้วยกันได้
And in 3 months, I will have to run the game. So everyone really knows and he can prepare himself in time. And this is something, this should be really on your agenda, that you are a good communicator and you communicate in time. So the last
สุดท้ายนี้สิ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือต้องเป็นผู้นำที่สื่อสารได้ดีและสื่อสารได้อย่างมีระเบียบ
So there are today
การใช้เครื่องมือสื่อสารเช่นแอปพลิเคชันต่างๆ ในยุคปัจจุบันมีทั้ง
here in
WhatsApp หรือ LINE ที่เป็นที่นิยมในประเทศไทย หากผ่านไปไม่กี่ปี คุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ WhatsApp คืออะไร LINE คืออะไร เพราะคนอาจจะไม่พูดถึงแอปพลิเคชันเหล่านี้แล้ว และอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่ อย่างไรก็ตาม เครื่องมือเหล่านี้มีความสำคัญและสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังได้ในบางครั้ง ผมชอบอย่างหนึ่ง เช่น หากคุณต้องการจัดประชุม คุณสามารถถามคำถาม และเขาสามารถตอบได้อย่างรวดเร็ว คุณสามารถตั้งกลุ่มต่างๆได้ใน หรือในบางแอปคุณสามารถประกาศงานต่างๆ แต่ว่าผู้คนไม่สามารถตอบกลับได้ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสื่อสาร ซึ่งสามารถสื่อสารได้เร็วและมีประสิทธิภาพ ในบางกรณีที่ต้องการการสื่อสารที่รวดเร็ว ดังนั้นขอให้เราสื่อสารให้ดีและใช้เครื่องมือเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ แต่ต้องมีการ balance กันระหว่างการสื่อสารแบบส่วนตัวกับการใช้แอปพลิเคชัน เพราะบางอย่างที่เกี่ยวกับอารมณ์หรือความรู้สึก เราควรทำการพูดคุยแบบตัวต่อตัว แต่บางอย่างเช่น การแจ้งให้สมาชิกทราบว่าในกิจกรรม Outpost ครั้งหน้าต้องการ 5 คนที่จะนำถุงนอนมาด้วย ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ซึ่งเราสามารถส่งผ่านแอปพลิเคชันได้ ส่งข้อความทางไลน์ได้ แต่ว่าเรื่องที่จำเป็นจริงๆ เราก็ควรที่จะคุยกันตัวต่อตัวหน้าต่อหน้าจะดีมากกว่า
Next outpost, I need 5 people to bring their sleep bags with them. Well, this is not a big thing. You can just hit it into the messenger. Okay, so now we are in the end of this first video.
ตอนนี้เรามาถึงตอนท้ายของวิดีโอแรกกันแล้วนะครับ และมีหัวข้อทั้งหมด 10 หัวข้อที่คุณสามารถนำไปพัฒนาเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งได้ ดังนั้นขอให้คุณทำตามคำขอและทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง โดยการพิมพ์เอกสารและดูรายการตรวจสอบต่างๆ เพื่อสะท้อนตัวเองว่าในด้านใดที่คุณทำได้ดีแล้ว และในด้านใดที่ยังต้องปรับปรุงและทำงานต่อไป และเมื่อคุณพบสิ่งที่คุณต้องพัฒนา ก็ขอให้คิดกลยุทธ์ว่าคุณจะสามารถเสริมสร้างหลักการเหล่านี้ในชีวิตของคุณได้อย่างไร
Principles.
ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับคุณ และหวังว่าจะพบกันในวิดีโอที่ 2 นะครับ สวัสดีครับ ขอให้มีวันที่ดีครับ
Thank you for watching this video. We hope it helps you to build up a strong outpost. If you find our content valuable, please like and subscribe to our channel. Another way to support our work with Royal Rangers in Thailand and internationally is by donating. You'll find the link in the description down below. We appreciate your support and looking forward to seeing you in our future videos.